วันนี้สบายมากครับ มีหัวลากมาสี่คนนะครับ สลับกันลาก
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องลอยไป
ส่วนเราสองคนครับโอ้โหลองหมกอย่างเดียว <laughs> สบายสบาย
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
โอ้ไปหน้าไม่นะครับกลัวกลัวกล้ามหายกลัวกล้ามหายพูดเลย
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลอยลงไป
<laughs> ช่วงนี้อยู่ในอยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนัก
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปให้ถึง
ลากไม่ได้เดี๋ยวกล้ามหาย หัวหน้าหัวหน้าก็ ต้องอยู่หลังท้ายครับ เพราะว่าเตรียม service ครับ
ฝากดวงใจน้องลอยล่องไป
มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ service ในกระเป๋าเยอะครับ
บนนภา
ลากไม่ได้ครับ
สุดขอบฟ้า
กระเป๋าครับ
<laughs>
หัวใจน้องจะไป
เราเรารอรอคุมหลังครับรอคุมหลัง
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ที่จริงกลัวกล้ามหายมันมันเป็นแค่ข้ออ้างนะครับ
หัวใจน้องแทบติดตรึงเพ้อลำพึงรำพันถึงหน้า
ที่จริงผมไม่ฟิตครับ <laughs> ห่างแล้วครับห่างไปอีกแล้วครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวพัทยารีสอร์ทหนึ่งครับ
เฮ้ย รีสอร์ทแล้วครับเราก็รีสอร์ทใช่ไหม
เขาว่าพัทยา
พัทยารีสอร์ท <laughs> เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ พัทยา
ลอยใจลอยใจลอยเนี่ยเออ
เออ
รู้รู้แล้วคิดอะไรอยู่
พัทยาหนึ่งครับพัทยาหนึ่ง
อ๋ออ๋อพัทยาหนึ่ง
ลืมไปพัทยาหนึ่งพัทยารีสอร์ทมันอยู่นอกช่อง
<laughs>
<laughs> เออโอเคโอเค เราจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ห้วยค้อ
อ๋อ
โอเคแล้วค่อยลงไปเล่นน้ำอยู่ที่พัทยานาเชือก
ครับแล้วก็
โอเค
โอเคนะดูบรรยากาศสักนิดหน่อยเนาะ
บรรยากาศหน่อย
ครับ
แล้วก็กลับ
ถ่าคอยนะครับถ่าคอยแน่
ฝากดวงใจน้องลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจน้องจะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจน้องแทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงหน้าพี่ชาย แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใครใจน้องจมแทบพัสถานดวงฤทัย
เราเราไปรถแห่ไหมครับตอนนี้เสียงเสียงโอเคนะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วเขาแห่ยังไม่เสร็จกลับมาแล้วเราไปรถแห่ต่อ
<laughs>
อันนี้พักก่อนครับเพราะว่า ต่อไป จะเป็นของแท้แล้วครับคราวนี้ของจริงแล้ว
อืม ครับต่อไป ต่อไปเป็นเป็นอันเส้นโนนวัดใจใช่ไหมครับ
ของแท้แล้วครับคราวนี้
<laughs>
พักเอาแรงก่อน
อ่าครับเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เอิร์ธครับเอิร์ธครับห่างซ้อมหลายหลายทริปแล้วสี่เดือนแล้ว เป็นไงครับโอเคไหม ได้ได้นะไหว <laughs> ไม่ต้องรอพี่นะแซงได้นะ <laughs> อันไหนครับป้องครับหัวลากเมื่อกี้นำห่างเลยนะขาแรงขาแรง <laughs> รถเดอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนินวัดใจนะครับ ระยะทาง เก้า กิโลจากบัวพาน ถึงนาเชือก บอกเลยว่าถ้าใครไม่ฟิต มีเหนื่อยครับมีเหนื่อย เฮ้ย ขาไปต้านลมเลยครับ อ่าผมก็ ต้องอาศัย ให้คนอื่นบ้างแหละครับไม่งั้นไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่รอด <laughs>
ใจนั้นแดง ใจน้องจมแทบพัดสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร
ถึงแล้วครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ
พัทยานาเชือก หรืออีกชื่อหนึ่งว่า อะไรวะ ห้วยค้อครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวกันครับ ก็ไม่ร้อยกิโลไม่ไม่ร้อยไม่ไม่
ร้อยกว่าอยู่นั่นที่ดูที่ดู
ไม่นะไม่ใช่ร้อยกิโลหรอกเอ้ยตอนนั้นเราไปนู่น เราไปทางยางศรีสุราษฎร์มั้ง ยางศรีสุราษฎร์ไกลอยู่
ว่าเข้านาโพมาใช่ไหม
ครับนานาโพยางศรีสุราษฎร์แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมานาเชือกนี่ไหม
เราค่อยเขานะเชือก
ครับทางนั้นทางนั้นมันจะไกลกว่า
มันอ้อม
มันจะเพิ่มอีกประมาณยี่สิบกิโล
เออ เห็นมันเอ๊ะทำไมมันร้อยสิบร้อยยี่สิบ
ฝากดวงใจน้องลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจน้องจะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจน้องแทบติดตรึงเพลอลำพึงรำพันถึงหน้าพี่ชาย แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใครใจน้องจมแทบพัสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร
ตอนนี้เรามาไม่ทันรถแห่นะครับ
ตัวเตยสี่สิบแปดบ่เบิดเลยบ่
เขาพากันกลับหนีจากกันหมดแล้วครับ
หัวใจเต้นขึ้นสูงสุดเลย
ไปครับ ขากลับ
ได้แม็กเฮดอาร์แล้ว
ขากลับสบายกว่าเนาะ
สบายกว่าตอนไปครับเพราะลมส่งครับ
ลมส่งแล้วก็ช่วงช่วงขึ้นเนินสั้นช่วงลงยาว
วันนี้เรามา เจอรถแห่พอดีเติมพลังกับรถแห่ก่อน
เออเข้าสี่สิบแปด
<laughs>
จอดแจ้งบอกตัว
กำลังได้นี่เลย
รถแห่จอดอยู่ข้างหน้านะครับ
ได้บ่ถึงหาวิหรอก เจอล่มเรียบร้อยเลยหัวใจ
เดี๋ยวจะเช็คอินอยู่ดอนดูครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มน้ำตาล
เติมกาแฟ เพิ่มน้ำตาลจอดไหม
<laughs>
ที่ว่ายิงยาวถึงหนองแวง
บ่จอด
บุย บอยเห็นขาแรงทั้งพี่สี่ขั้นแรงน้ำกรดมาทันหรอก
เออไปจอดว่าได้ เบิดแล้ว
ลุยลุย
เลยครับ
วันนี้อาทิตย์นี้สบายสบายครับ
สบายครับ
วันนี้ขาแรงมาไม่เยอะครับวันนี้
อากาศก็ดี ติดธุระหมดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าสมาชิกน่าน่าจะเยอะกว่านี้
ติดภารกิจหมดครับขาแรง อาทิตย์หน้าสงสัยขาแรงจะเยอะครับ
<laughs> ครับ จอดเติมหวานสักแป๊บนะครับ กินกาแฟ
หรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใครใจน้องจงแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
เอิร์ธเอิร์ธทำความรู้ว่าทำอะไรมันก็
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนในใจพี่ไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง
นี่กว่ามันขาดไป อาทิตย์หนึ่งกันอาทิตย์มันขาดหัว
เออ
ตัดก็ไปมัน
โอ้โหครับเอิร์ธครับเอิร์ธครับปล่อยพลังเต็มที่แล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห นำยาวเลยครับ ไม่รู้จะตามทันหรือเปล่านะครับตอนนี้ กำลังซิ่งครับแต่ละคนครับไปเต็มที่ครับ กลุ่มหน้ารู้สึกว่า ไม่น่าจะทันแล้วครับตอนนี้ ทิ้งห่างแล้ว
ใจนั้นแดงกว่าใครใจน้องจมแทบพัดสุธา
ประมาณห้าวิครับ
ประมาณห้าวิครับ
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
<laughs> แต่
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มี
แต่เราตามไม่ได้ <laughs> ห่างห่างห้าวิแต่เราตามไม่ได้นะครับ
กระเป๋ากลับขึ้นมาอยู่หลังแล้ว
วอนให้ลมช่วยพัด
อ๋อ
เลย
หัวใจ
ปีนไม่ได้เลย
อ๋อตอนนี้หัวหน้าแบกน้ำหนักเหมือนเดิมแล้วครับ กลับก่อนตะวันตกดินนะครับ
เติมเติมน้ำตาลก่อนครับ
เดี๋ยวน้ำตาล
ตอนนี้รู้ว่าน้ำตาลจะน้อย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องลอยไป
<laughs> แวะตลาดนัดครับช้อปปิ้งครับ ตามอัธยาศัยครับตอนนี้
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
เติมน้ำตาลครับ ทริปเราแรงไม่มีหมดแน่นอนครับ เติมน้ำมันนะครับตอนนี้
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลอยลงไป
<laughs> ขอบคุณครับ มีตะลวดน้ำ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปให้ถึง ฝากดวงใจน้องลอยลงไปบนนภา